งวดที่แล้วจุดได้
งวดต่องวดนั่น
นี่
งวดที่แล้วจุดได้ตัวนี้
นี่ละได้แล่นไปหาพ่อใหญ่แก่นนั่น
จุดอยู่นี่
นี่ตัวนี้ละนี่
เออ
มันบ่
นี่อยู่นี่ละจุดอยู่นี่ละ
หกห้าเก้านี่ละเราเขียนไปแบบนี้ละ
หกห้าเก้าถือทั้งล่างถือทั้งบนนะครับพี่น้องของ
ถ้าพี่น้องตัดเลนก็
พ่อใหญ่ตอง
ถือทั้งบนทั้งล่างแหละครับ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ไอ้ตอง
พ่อตองสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
เออหวัดดีหวัดดี
บสวัสดีครับ
เออ
ครับโอ้มื้อนี้
สบายดีทุกคนดอก
มื้อนี้จะไหนขึ้นมาเตรียมยศแทนเรามื้อนี้เนาะหัวเห็นพ่อใหญ่แต่งแต่งตัวเนาะพ่อใหญ่ตอง ผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้านะครับนี่ตื่นแต่ดึกขี่รถซาเล้งนำไปฮอดบ้าน
ตื่น นำไปฮอดบ้านไปบอก เราว่าเราจุดอัน ธูปขอสวดสวดมนต์ติ
สวดมนต์
ไง สวดมนต์ขอโชคขอพรว่าซั่นว่าแล้วเราก็จุดธูปขออยู่ภูมิหม้องนี้แหละภูมิหม้องนี้แต่ก่อนนี่เคยถูกสามตัวตรงๆเด้ เนี่ย
ผมอยู่ด้านหลังเขานี่
แม่นหม้องหม้องนั่งอยู่นี่ล่ะ
ครับ
สามตัวว่าหันจะเอานี้
งวดงวดว่างหันที่ได้ อัน หก
หาเก้า
ห้าเก้า ที่เอาไปบอกอยู่บ้านเนาะ ก็จุดอยู่นี่แม่นบ่พ่อใหญ่
ก็จุดอยู่นี้
อืมเอามื้อนี้เราก็
เอาเดี๋ยวไปก่อนสามเที่ยอยู่นี้มันหาเที่ยสี่เที่ยหาเที่ย
อืม อืม
ผมต้นโก อยู่ข้างหลังของพ่อใหญ่ตองนี่เห็นบ่ ผมนี่มันมันก็มีที่ไปที่มามันบ่ครับนี่
นี่มีที่ไปที่มาคือกัน
เป็นเป็นก็หม่องโปงศพบ่
เออ
หม่องโปงคนที่
อืม
ตายแล้วหามมาไว้ตรงนี้บ่
ละหมู่ที่เขาเขาปองนี่
อืม
บาทนี้เขาไปเขาต้องพูดทางนี้มันหลายแล้วอ้างกันแล้วเขาก็ไปเขาพูด
ว่าซ่านี่
มีความฝันตองงวดบ่ฝันตองงวดฝันจังใดแน่บ่พอให้พี่น้องเพิ่นได้ เอาไป ฟังเบิ่งก่อน
วันต่องวดเดียวกับบ่ท่านได้ดอก
อืม
กันที่ได้มันพัฒเดิดขึ้น
อืม
เอา
เออบัดที่ได้ยามใดมันก็เสด็จขึ้นบัดเทียบลงสิฝันนั่น
หู หูเมียก่อน
เอาไปมาเลยบ่ได้ ต่อยอดงวดนี่
ฝันแล้ว
อืม
เออฝันแล้วมันหนักบ่ได้
อืมฝันแล้วแต่ว่าหากจำบ่ได้
เอาบ่ได้ เออจำบ่ได้ มันได้เทละโตแล้วนี่มันก็
ตื่นก่อน
ตื่นก่อน มันหูเมียก่อนแล้วก็หายหายไปเลย
อืม
อืม
จำบ่ได้ซ้ำ
ถ้าว่าฝันต่องวดนี่ฝันต่อหางแรกนี่ถ้าจำบ่ได้ก็คือบ่บ่แม่น
บ่
ถ้าจำได้นี่คือแม่น
แม่น ถ้าเราจำได้นี่เราก็ บอกเลย อันนี้ถ้าจำบ่ได้ก็คือ
บ่ได้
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 เออบ่เข้า
บ่ทันได้แม่น
เออมันทันได้แม่น
ถือว่าบ่ทันได้แม่นเนาะ
เออบาดนี้ก็สิ ก็เทินมากก็สิ จุดธูปขอให้ไปก่อน
ก่อนที่จุดธูปนี่ ถาม เอฟ ซี ก่อนแล้วเนาะงวดที่ผ่านมาเนี่ยได้โชคนำพญาตองมาเนาะ
แม่น แม่น
นะครับ หกห้าเก้า ถือทั้งล่างทั้งบน นะครับเราขี่รถซาเล้งนำไปบอกฮอดบ้าน
อยู่ อยู่ในเลข อยู่ในเลขสามตัวนั่นล่ะ
ครับ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคนำพ่อใหญ่ต๋องหรือว่าผู้เฒ่าเฝ้าป่าช้า
พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็ คอมเมนต์มาเนาะในในคลิปคลิปที่สองเนาะ เพิ่นเห็นนั่นเสื้อพ่อใหญ่ขาดหม้องนี้ บ่าไหล่สองข้างนั่นเพิ่นว่าโอ้ยคืออั่นไปเอาแต่เลขนำเราบ่เอาอั่น เสื้อผ้าไปให้เราแหน่ว่าซั่นแอดมินเคยเอามาให้นะครับ พ่อใหญ่ว่าจั่งใดฮู้บ่ บ่เอา เสื้อผ้าบ่อึดบ่อยากแต่ว่าเราบ่มักใส่เรามักใส่แบบนั้นเราว่า เราบ่เอาก็เคยเอาให้อยู่
คนก็มักตรงนั้นน้ำขี้ข้านซัก
เอ้อ
<laughs>
เออ
มันยังหอยเต็มน้ำมัน
เสื้อบ่อึดบ่อยากเอาให้เราก็บ่เอา เนาะ เอา
เอาแล้วเราก็บ่ใส่คือเก่าเราก็ใส่แบบนี้เรามักแบบนี้
แม่นเอาแล้วเราก็ใส่ของเราใส่
ครับ
แบบนี้อยู่คือเก่า
พ่อใหญ่ต๋องก็อยู่นี่เฮ็ดจังได๋ล่ะฮะพี่น้องเพิ่นอยาก ให้แผงโซลาร์เซลล์อยากให้ความแสงสว่างอยากให้ อันนี้เฮ็ดจังได๋ติดต่อทางใดพ่อใหญ่ต๋องพ่อใหญ่ต๋องมีเบอร์โทรบ่
บ่หรือบ่มีหยัง
โทรศัพท์เราก็บ่มี
โทรศัพท์ก็บ่มีใช้
บ่บ่มี
เรา
หมายเลขบัญชีมีบ่
เราบ่ใช้
หมายเลขบัญชีก็บ่มี
หมายเลขบัญชีก็บ่มีพี่นี่พี่น้องเอ้ยติดต่อทางใดล่ะบัดนี้เฮา
อืม
สิช่วยเหลือเขาทางไหนล่ะพี่น้อง
ถ้าพี่น้องมีโชคเนาะอยากช่วย เอ่อซื้อแผงโซลาร์เซลล์เอาเว้าง่ายๆนั่นล่ะ
ครับซื้อแผงโซลาร์เซลล์ให้ความแสงสว่างเรา
แผงโซลาร์เซลล์เพราะว่าเราเราบ่มีไฟ
ครับ
ถ้าพี่น้องอยากซื้อก็ อยาก ช่วย อ่าเป็นปัจจัยเนาะเป็นเงิน ซื้อแผงโซลาร์เซลล์นี่ก็สิผ่านจั่งใดล่ะบาดนี้
หรือพี่น้องสิซื้อมาให้เราก็ได้ฝาก
อ่า
ฝากส่งมาให้แอดมินก็ได้นะครับ หรือที่ แอดมินบ่อยากให้เบอร์โทรบ่อยากให้เลขบัญชีนะครับบ่อยากให้
แม่น
นะครับบ่อยากให้เลย
เพราะว่า
เฮ็ดจังได๋ล่ะ เอาที่ผู้มีจิตใจศรัทธาเนาะ
อืม
อยากช่วยเหลือ พ่อใหญ่ตองเฝ้าป่าช้า
เพราะว่าในในส่วนตัวของแอดมิน ก็บ่บ่อยากให้ผ่านทางแอดมินปานใด ถ้าบ่จำเป็นนี่ก็จะบ่บ่รับเลยเพราะว่าเคยไปเฮ็ดหลายหม้องเนาะถ้าเพิ่นบ่มีบัญชีจั่งซี้เพิ่นก็ ว่าให้ผ่านบัญชีแอดมินเด้อขอเบอร์โทรแอดมิน ลางเทื่อก็บ่บ่อยากเฮ็ดส่วนนี้เนาะเพราะว่ามันย้านมันมีปัญหา ย้านเพิ่นว่า
นี่ตอง
ให้แล้วบ่เอามาให้
แหนมหยัง แหนมกล้องนี่เฮ็ดจังได๋ล่ะเอาพี่น้อง
เฮ็ดจั่งใด
คันอยากซอยเหลือพ่อใหญ่ตองก็หมายเลขบัญชีหมายเลขเบอร์โทร วางไหนบ่าวอีสาน
เอาเบอร์โทรไผ
เอาเบอร์โทรบ่าวอีสานนะพี่น้องเด้อเพราะว่าเราไปหาบ่าวอีสานขี่รถซาเล้งไปบอกจำปาสอแจ้งแดงแจ้งแดงแต่เด็กแต่เดิน นะครับหกห้าเก้าเดี๋ยว ที่ขึ้นเบอร์โทรให้เนาะแต่แอดบ่ขึ้นหมายเลขบัญชีนะครับเนาะขึ้นแต่ว่าเบอร์โทรเท่านั้น
แม่น
เอาสรุปเอาแบบนี้นะเนาะ
ก็ซั้นเราก็จะได้รับให้เราตัวกันถ้า
ครับ
เอฟ ซี อยากช่วยเนาะก็เดี๋ยวก็แอดมินปกติแล้วจะบ่ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับทุกคลิปแต่คลิปนี้จะขึ้นเบอร์โทรให้เพราะว่าเพื่อผู้ใดอยาก อ่าซื้อแผงโซล่าให้พ่อใหญ่ต๋องเนาะหรือว่าเป็นเงินที่ว่ามาใช้จ่ายแต่ละมื้อแต่ละวันของเราเนาะ
ครับเราพอได้ซื้อหัวหารเลี้ยง
ก็ผู้ใดมี อ่าอยากช่วยนะครับก็จั่งค่อยโทรหาแอดมินเด้ออ่าบางเทื่อโทรก็อาจจะได้รับแหน่บ่ได้รับแหน่ก็อย่าว่าเนาะเพราะว่าแอดมินก็
หมาเลี้ยงแมว
งานหลายแต่ว่าถ้าได้ถ้าได้รับถ้ามีความประสงค์ก็ แจ้งกับทางแอดมินได้เนาะแอดมินก็จะแจ้ง อ่าเลขบัญชีให้โอนผ่านมาก็จะได้เอามามอบให้กับพ่อใหญ่ต๋องต่อไปนะครับ วางเลยก็ใหญ่ต๋อง
เออ
ผู้ใดมีโชคมีลาภ
เออ
ก็
แนวอยู่แนวกินไปจังหันไปจังเพ่นแน่
อืมไปวัดใดก็ได้เนาะ
เออไปวัดไปว่าเพราะเพิ่นได้ สวดกุศลไปส่งให้เฮาอีก
อืม
อืม
เขาก็สิมีกุศลต่อไปอีก
ไปทำบุญอยู่วัดก็ได้
เออไปทำบุญจังซั่นละไปบ้านใดก็คือกันก็บอกเขาอยู่
อืม
อืม
ผู้ใดเขาถือกัน
อืม
ก็ให้ไปทำบุญแหน่เนาะ
เออไปทำบุญไป
ทำบุญอยู่วัด
นี่ดอกซื้อกับข้าวกับน้ำไปแต่ละ
อืม
ไปวัดใดก็ได้เนาะยายเนาะ
เออวัดใดก็ได้
บ้านใดเมืองใดอำเภอใดก็
อืมบ้านเจ้าของละ
จังหวัดใดก็ได้ครับ วัดที่ไป
ผู้ใดถือก็เขาวัดเจ้าของมัน
สะดวก ครับ
มันส่วนให้ไปหมดนั่นละ
เอา
บุญกุศลเฮาจะส่งไปเรื่อยยืนยาว
ครับ ครับอ่ะสาธุสาธุสาธุ
มื้อนี้วันพระเด้
เออ
พ่อใหญ่ตอง
เอาจุดธูปขอเอา
มื้อนี้วันพระ
ก่อนไปก็เบิ่งก่อน
สิบห้าค่ำบ่
อืม
เอ
ครับ
อ เอาสิจุดธูปขอให้ก่อนเด้อ
เอา เอาคันจังซั่นก็ จังพ่อใหญ่ว่าละบ่มีก็คือบ่มี
ขอจุดธูปเอา
เอา จุดจุดธูปเอานี่เราก็เตรียมของมาไว้ให้แล้วล่ะ
ขอโชคขอลาภน้ำเพิ่นก่อน
จุดธูปกับ หม่องนี้เนาะหม่องที่เคยให้โชค งวดที่ผ่านมาให้หกห้าเก้ากับหม่องนี้มันบ่พ่อใหญ่ตอง
บองนี่มดนั่นนี่
โอ้ลมกลับมาแล้วครับ
ไม่ได้
เห็น
พี่น้องเอ้ย
ไปใช้ดอก
เห็นพ่อใหญ่บอกว่าสิตั้งศาลให้พร้อมแม่นบ่หม้องนี้
เออว่าจะตั้งขึ้นจังหน่อยพอเขาได้นั่งพอเขาได้
อืม
นี่
เพราะ
จะเฮ็ดศาลเอาได้ล่ะ
เพราะว่าเพิ่นให้หลายงวดแล้ว
เออสิเอาเสานั่นมาถากสิเอาสารนั่นมาตีตั้งเลย
โอ้ โอ้
ตีทั้งเสา
สิเฮ็ดเอาซั่นเถาะ
เอออันนั้นที่เสานั่นไม่แก่นกระเดานั่น
อืมเอา ถ้าถ้าพี่น้องอยากตั้งหลังใหม่ค่อยตั้งเนาะ อันนี้พ่อใหญ่เราสิเฮ็ดให้ก่อนเราว่าสิเฮ็ดเอาเอง อ่ะเดี๋ยวก็รอ
คันว่าเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้เขา
พ่อใหญ่เราจุด
มันสิได้ไปเว้านี่บ่ได้อีก
ครับ
อืม
รอพ่อใหญ่เราจุดธูป ขอให้มื้อนี้เป็นวันพระนะครับเป็นวันพระ เป็นวันศาสตร์ไทยนะครับ
อืม
ให้มันไหม้เบิดก่อน
อือมันได้ละบาดนี้
เอา
อืมได้ละบาดนี้แล้ววะ
เอิ้นเสี่ยวเอิ้น พ่อปู่พ่อผมอยู่นี่เอามาให้เบิด
ไหม้เบิดยังไง เบิดแล้ว
ยังยังหางอยู่
เอารุ่นรุ่นรุ่น บ่ต้องรุ่นแล้วใหม่เบิดแล้วละบาดนี่ เหลืออยู่ไกลๆนี่ก็เห็นอยู่ เอา
เอา ชัดเจนบ่นี่ไม่เบิดไป
มาบาดนี่
ไม่เบิดไป
น่าจะเบิดแล้ว
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ฮะ
บอกมันดิล่ะ
ไม่เบิดยังไม่เบิดยัง
<coughs> อยู่ใส่แล้ว
นั่นน่ะ
<coughs>
อยู่พุ่นข้างหลัง
เอาอันเดียวละ
หืม ไหน
นี่พี่น้องเอ้ยจุด
บ่เป็นเลขอื่นแท้
อ้าว
ธูปขอให้เพิ่นนำที่เจ้าภูมินี่
เจ็ดสองเจ็ด
เออ
อืมแฮงแต่หน่อยโตบัดนี้
เออ
ไปตัดเล่นกันที่เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด แค่นั้นตัว
อันนี้
อ่า
มันคือสิได้ตัวเลขหน่อยดีแท้เนาะบัดนี้ออกมาตรงๆเลยเด้อบัดนี้
เลขงามนี่เนาะพ่อใหญ่ตองเนาะ
เด็กงามอยู่
งามงามงามพี่น้อง
เด็กงามอยู่
เอาไปเพื่อนบ้านก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เมื่อเอาไปเพื่อนบ้านมาเลี้ยงนี่ก็ได้นี่
เอา
เอาไปซิมมันก่อน
เอาไปซิมซิมก่อนแล้วว่า
เอาไปซิมซิมเบิ่งก่อนแต่แต่ว่าก็อย่าลืมเก็บไว้วันที่สิบหกนำเนี่ย
เออซิมมันก่อน เออ
จดไว้เนาะเลขบ่ได้หลายตัวเลขจุดธูปพ่อใหญ่ตองที่ภูมิ
ได้ตัวนี้
จะเอิ้นภูมิหยังเด้อบ่นี่ภูมิต้นโกบ่
แต่ว่าเอาไปซิมซิมก่อนพี่น้องเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดสองเจ็ดโอ้
เดี๋ยวพอต้นโกติทีนี้
นะครับพี่น้องเอาไป เจ้าพ่อตะโก
ภูมิต้นโกเจ้าพ่อตะโกเราสิตั้งศาลให้อยู่เด้อพี่น้องถ้า
เดี๋ยวพ่อโพ้นโก
อืมเจ้าว่าเจ้าพ่อโพนโกโอ้โห
เออเจ้าพ่อโพนโก
ตั้งชื่อ เจ้าพ่อโพนโก
เอาเจ้าพ่อโพนโกกับเจ้าพ่อโพนโก
พ่อโพ้นโกก็จะพ่อโพ้นโก
อ่ะ
จดไว้ก่อนหาเขาถาม
จุดเออ
อืม
มันที่ลืม
จุดไว้ก่อน บรรพระเด้อจะลืมบรรพระเอาพ่อใหญ่โชว์อีกแค่นึงนะ
อ้าว อ้าว เอาโซ่อีกเทียนึงก่อน
อ่ะ
เอาพี่น้อง
ได้นั่นแหละครับ
เอาไปยาวๆเลยเนาะ นะครับสาวน้อยสาวลาวสาวไทย
อืม
ขนมไทยขนมลาวขนมเวียดจัดไปเลยนะครับมื้อนี้ กันยาวๆไปเลย
เจ็ดสองเจ็ด
ขอปุ่ม
เจ้าพ่อต้นโก
นี่ก็
แม่นบ่
เออ
เออ
ว่านี่ก็ เจ้าพ่อนี่ก็
ก็
นี่เราลืมเอา
ลืมอยู่ เออ
เจ้าพ่อโพนโกเด้
จักสิตั้ง
เออ
เจ้าพ่อโพนโก
เออเจ้าพ่อพ้นโกนั่นแหละ
โอ้เอา
เจ้าพ่อโคโก
พ่อโพนโก
จำไว้ซอยกันเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ทันได้มีชื่อ
อย่าเอาไปเจ้าพ่อตะโกดำดอกเขามีแล้ว
เอาเจ้าพ่อโพนโก
อ่า
เอาพ้นโกหลดเนาะเจ้าพ่อพ้นโก
อ่ะ พ่อใหญ่ตองจุดธูปให้ที่ภูมิ เจ้าพ่อโพนโก ได้เจ็ดสองเจ็ดอ่าพี่น้อง โอเคเนาะ อันนี้เห็นอยู่ไสนี่
นั่นก็โกโก้นี่ละ
เห็นอยู่โกโก
เออ
อืม
มันเป็นจังไดนะก็เขียนไว้
ตัวเดียวเนี่ย
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งอยู่ในวงกลมว่าซั่น
เออ
เอา
นี่ละ
หนึ่งศูนย์ตี
เออนี่เป็นสิบละหล่อน
สิบหลอนๆแล้วว่าเอา
อ๋อ
เออสิบละหล่อน
วะเนี่ย
สิบร้อน
เออ
โอ้เอา
ๆของแถม
เอานี่
ของแถม
ของแถมของแถมแล้วว่ะ
เบิ่ง
เอาโอเค
ของแถมของแถ
ของแถมของแถมหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้อง
ม อาจจะเป็นสองตัวล่างก็ได้เด้
แม่นบ่หันจุดธูปได้
จุดธูป
เจ็ดสองเจ็ด
อืมเจ็ดสองเจ็ด
อันนี้เราเห็นอยู่ต้นโก หนึ่งแต่ว่ามีวงกลมอ้อมนี่แหล้ว
เนี่ย
นั่นละศูนย์น่ะ
เตี้ย
เออ
โอ
เออเบิ่งคักๆไหม
้
วงกลมละศูนย์น่ะ
นั่น
วงกลมละศูนย์
อืม
อืม
หนึ่งศูนย์
เราว่ามันกลมละศูนย์แล้วว่า
อ่ะพี่น้องของแถม
แถม
เดี๋ยวจะไปถ่ายถูกให้เบิ่ง
เขาบ่เห็นถูกอ่ะ
อ่า
เขาสิจม
แม่นครับ
โพนโก
โอ้โห
อืม
เอาบานี่
ดอกไม้เพิ่นเป็นพุ่มเลยบัดนี้
พี่น้องชัดเจนบ่
ดอกไม้เพิ่นอยู่ในกล่องเป็นพุ่มเลย
ตัวเลขอาจจะบ่ชัดปานใดเนาะเพราะว่าธูปนี่จะลางๆจักหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็เบิ่งออกเป็นตัวเลขชัดเจนนะครับ เจ็ดสองเจ็ด อ่าพี่น้องแคปได้แคปไปเบิ่งเด้อ อ่า เจ็ดสองเจ็ดนะครับ
บ่ฮู้ฮอดเลขออกเนาะ
อ่ะเจ็ดสองเจ็ด
หืม
บ่รู้ฮอดเลขออก
อ่าเจ็ดสองเจ็ด
เข้าไปบ้านเห็นเนาะเข้าไปว่า
โอเคครับ